เอาน่าเอาน่าพวกนายกำลังคิดอะไรไปกันใหญ่แล้ว นี่ไม่ใช่สมัยขุนแผนแล้วนะเว้ย และอีกอย่างป่ามันก็ไม่ได้รกทึบแบบในหนัง มันตัดทางตัดถนนเข้าไปแล้ว ฉะนั้นคงไม่มีอะไรเพ้อฝันอย่างที่พวกนายคิดหรอก เรากะว่าจะเข้าไปดูกรุพระที่แตกเป็นเพื่อนตานับก็เท่านั้น เสร็จแล้วก็กลับ ตอนนั้นไม่มีใครพูดอะไรเลย ต่างคนต่างนิ่งมองหน้ากัน แล้วก็มองที่หน้าพี่อ้อม ก็ได้เห็นรอยยิ้มแปลกๆผุดขึ้นในใบหน้าแก แต่แล้วรอยยิ้มนั้นก็หายไปกลายเป็นหน้าพี่อ้อมที่ยิ้มธรรมดาธรรมดาและไร้สาระเหมือนเดิม และทุกคนก็ตัดสินใจเดินทางไปเมืองกาญกันโดยรถไฟ และในขณะที่กำลังเดินทางนั้น แป๊ะเองก็ขอตัวไปห้องน้ำ และขณะที่เขากำลังยืนฉี่อยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหมือนมีคนเดินผ่านไป พอเสร็จธุระก็รีบออกมาจากห้องน้ำ และเขาก็ทันได้เห็นด้านหลังของคนคนหนึ่งเข้า ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นคนรู้จักด้วยบุคลิกท่าทางคล้ายพี่อ้อมมาก ตอนแรกเขาคิดว่าเป็นพี่อ้อมซะด้วยซ้ำจึงตะโกนเรียกพี่อ้อมพี่อ้อม แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ยินกลับเดินดุ่มๆหายไปในโบกี้ข้างหน้า แปะรีบจ้ำอ้าวตามแกไปทันที แต่พอผ่านช่วงต่อของรถไฟพี่อ้อมก็หายตัวไปซะแล้ว ตอนนั้นแปะคิดว่าพี่อ้อมคงแกล้งทำเป็นไม่ได้ยินเสียงที่เขาเรียก แต่พอมาถึงที่นั่งเขาก็กลับเห็นพี่อ้อมนั่งกินข้าวเหนียวหมูปิ้งอยู่ แปะก็เลยรีบโวยวายขึ้นมาทันที ตอนนั้นทุกคนมองหน้ากันงงๆว่าแปะพูดว่าอะไร เพราะว่าพี่อ้อมไม่ได้ลุกไปไหนเลย ทุกคนคุยกันต่อไปไปเรื่อยๆ แล้วก็คุยกันถึงเรื่องคนที่จะมารับตอนไปถึงที่ที่นัดหมาย และตั้งใจว่าจะต้องเข้าไปนอนในป่าแน่ๆ แต่ก็มีคนพูดขึ้นมาว่าป่าเมืองกาญเป็นป่าที่ดุนะ ทีนี้ฝั่งเด็กๆก็สงสัยคำว่าดุนี่คืออะไร พี่อ้อมก็เลยเล่าให้ฟังว่าป่าดุก็คือมีเสือสิงอยู่เยอะนะสิ ไหนจะไข้ป่าอีก โอ้ยสารพัดอย่าง เข้าป่าก็อย่าประมาททำเป็นเล่นตายมาหลายรายแล้วนะเว้ย